Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะเป็นคิวเคลือบแก้ว อัลฟา graphene แต่ไม่ใช่ตัว graphene ธรรมดา เป็นตัว Super Coat ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น product ใหม่ล่าสุดนะครับ กับรถใหม่ล่าสุดเช่นกันนะ Honda CRV ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว อาร์ เอส นะฮะ กับเทคโนโลยีที่มากกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถรวมถึงการเคลือบแก้วก็เทคโนโลยีเปลี่ยนไปด้วยนะครับสำหรับกราฟีนหลายๆคนคงสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือโครงสร้างเดียวกับเซรามิกนั่นแหละ แต่มีความเล็กกว่าทำให้น้ำยาเนี่ยสามารถซึมเข้าไปในตัวรถได้ดีกว่า และปรับให้สีรถของจริงเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นจากสีรถเลยนะครับ และรวมถึงคันนี้นะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Jet Black ทั้งหลายตรงนี้นะครับ ติดหมดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงภายในด้วยภายในจะมีในส่วนของตรงนี้นี่ที่เป็น Jet Black ตรงนี้เราก็ติดให้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าสั่งติดมานะครับ แล้วก็มาในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ข้างหลังด้านหลังเนี่ยตรงนี้สีดำ Jet Black เนี่ยก็ติดฟิล์มใสกันรอยแล้วด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับขอบคุณท่านลูกค้ามากคันนี้ไม่ใช่คันแรกเป็นคันที่สองที่สามแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำในส่วนของรถ Mercedes-Benz นะฮะ จี แอล อี นะครับสเต็ป Super Coat เช่นกันนะครับ เรียบร้อยแล้วคันนี้ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ มาถึงก็เคลือบแก้วเลยต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับ ใครที่สนใจอยากติดฟิล์มใสกันรอย อยากเคลือบแก้ว อยากเปลี่ยนสีรถนะครับ หรือจะเป็นฟิล์มกันร้อน วี คู ฮิปฮอปติก ทางเรา RPM AUTO DETAILING มีบริการทุกด้านเลยที่ผมพูดมาสำหรับ คันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ